สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังจะเข้ามารับชมช่องสามสาวดาวซิ่งซิ่งซิ่งนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แปลงหญ้าเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ ดูแลน้องช้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาตัดต้นหญ้า นะคะ ไปให้น้องช้างต่อกัน อันนี้นะคะเราก็ได้จ่ายคะแนนไว้ตั้งแต่รอบที่เรามาตัด นานแล้วเนาะแม่แม่สีเพราะว่าเราต้องการต้นนะคะ ไปทำพันธุ์ในการปลูกนะคะ บ้านสามสาวก็เหลืออยู่หนึ่งไร่นะคะ ที่ยังปลูกไม่เสร็จ วันนี้นะคะน้องช้างก็จะมีหญ้าทานนะคะ เพราะว่าสับปะรดเราหมดแล้วนะคะแม่แม่สีสับปะรดเราหมดกันแล้วนะคะ ก็ยังโชคดีอยู่นะคะ ที่เรายังมี หญ้านะคะ ให้น้องช้างได้ทานนะคะ อากาศก็ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้น้องช้างมีอาหารทานด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ตัดหญ้าน้องช้างก็ หมดแน่นอนเนาะแม่แม่ซีนะคะลำพัง ควานผู้หญิงคนเดียวนะคะ กับช้างทั้งสี่เชือกนะคะ จะตัดขนาดไหนนะคะ จะเพียงพอต่อความต้องการของน้องช้างนะคะ ช้างก็ค่อนข้างที่จะทานเยอะนะคะ เขาก็ทานตามน้ำหนักตัวนะคะ อย่างช้างนะคะสาม สามตันนะคะ เขาก็ทานสามร้อยกิโลนะคะ เท่ากับน้ำหนักตัวเลยนะคะแม่แม่สี่อย่างบ้านสามสาวก็สามเชือกเลยนะคะ แล้วก็มีคุณแม่ลูกอ่อนนะคะที่ต้องการอาหารเพิ่มนะจำนวนเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะว่าต้องมีสารอาหารนะคะ ที่ไปบำรุงคุณแม่ละอองดาวนะคะ จะได้ผลิตน้ำนมนะคะ ให้กับพ่อพายน้ำเพชรมงคลของเรานะคะ ห่อนบอ
สุดยอด
โอ้โห แต่ไม่หวั่น
ดูอากาศดูภาพ มันฟ้องไหม
ฟ้อง กินข้าวกินน้ำในเด้อ
ตาย <laughs> อย่างก็มี เอฟ ซี คนหนึ่งอันนี้บอกตามเขาเด้อตายกับเขา เรามักบอกคำนี้
บู
<laughs>
แต่ แต่ขามันโบตายติมันกับเมื่อยอยู่เนาะคนเฮา
ธรรมดาเลย
โอ้ เอา
สู้กัน
ก็ ตอนนี้ให้กำลังใจควานนะคะ เพราะว่าก็มากันแค่สองคนนะคะ ถ้าตัดถ้าตัดทั้งสองก็จะไม่มีใครนะคะ ถ่ายบรรยากาศนะคะ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นกันเนาะนะคะ เนื่องจากว่าบ้านสามสาวก็มีสมาชิกเพียงเท่านี้นะคะ เพียงแค่สองคนเท่านั้นนะคะแม่แม่ซีกับลูกเล็กเด็กแดงตอนนี้ไปโรงเรียนกันหมดแล้ว นะคะ
แม่สีท่านใดว่างมามาช่วยควานจอยเด้อ ที่อยู่ที่พักฟรี
อืม แม่แม่ละว่ามาบ่ได้ดอกให้กำลังใจก็ได้ หรือจะเป็นคะแนน <laughs> อุดหนุนค่าน้ำค่าข้าวนะคะแม่แม่ซีเนาะเมตตาบ้านสามสาวก็ได้นะคะ
มาแข่งกันตัดหญ้า
เออ เกมตัดหญ้า
เกมตัดหญ้า
ต่อไปนะคะแม่แม่ซีเราถ้าเราปลูกเสร็จนะคะ ถามว่าแปลงหญ้าที่เราปลูกเพียงพอต่อน้องช้างไหม มันก็ไม่พอเนาะควานจอยเนาะ
ใช่
เพราะว่า ลำพังหญ้านะคะ ก็ค่อนข้างที่จะจะโตช้านะคะ ถ้าเราตัดครั้งหนึ่งก็ประมาณสามเดือนเลยนะคะ ก็ต้องมี
ไม่มันมัน
มันต้องมีสับปะรดเสริมด้วยอาหารอื่นเสริมด้วยเนาะ
มัน ถามว่าอ่าเรา คือการปลูกแต่ละทีมันต้องใช้เวลาเนาะ อ่าถ้าเรามีพื้นที่แล้วเรามีพันธุ์หญ้าแล้ว เราต้องปลูกอนาคตอ่ะน้องช้างจะได้สบายหนึ่ง แล้วมันจะช่วยลดหย่อนเรื่องอาหาร เหมือนกับเราไล่ไล่ไล่เนี่ยเราเราเก็บ อ่าสะสมคะแนนเพื่อที่จะไปซื้อสับปะรดลำหนึ่ง ซึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันคะแนนต่อต่อต่อลำต่อหนึ่งสิบล้อ นะพอมีช่วงเวลาที่เนเปียโตเต็มวัยเราได้ตัด เราก็จะ ลดหย่อนทางด้านสับปะรดถูกไหมเงินหนึ่งหมื่นห้าพันคะแนนเราก็สามารถ เอาไปบำรุงเอาไปสร้างเอาไปเป็นต้นทุนอย่างอื่นได้ นะแต่กว่าจะได้หนึ่งพันนี่ก็เฮอดูเหงื่อควันจอยก่อน ปาดแล้วปาดอีก
น้องแม่แม่ซีก็ต้องมีอาหารนะคะ เสริมสลับสับเปลี่ยนกันไป ถ้าให้ทานอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเนเปียอย่างเดียวหรือสับปะรดอย่างเดียวไม่พอแน่นอนนะคะสำหรับช้างนะคะ
แล้วแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะ ควันจอยก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตโควิดบ้านเราจะเป็นยังไงเศรษฐกิจบ้านเราจะเป็นยังไง สิ่งสำคัญอะไม่ว่าจะเป็นคนหรือช้างการอยู่การกินนี่สำคัญที่สุดเลย นะคะก็อยากฝากแม่แม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ควานจอยควานเอ๋บ้านสามสาวด้วย นะก็ไลฟ์ออนไลน์ ทุกวัน พุธนะวันอาทิตย์แล้วก็อาจจะมีไลฟ์กิจกรรมไลฟ์เฉพาะกิจบ้านสามสาวบ้างบางครั้งบางคราว นะแม่แม่ เอฟ ซี สิ่งอื่นใดเลยก็เกรงใจแม่แม่ท่าน นะหลายท่านเหลือเกินที่เมตตาเข้ามา เอ่อสามปีแล้วนะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย นะ ก็ทำเพื่ออนาคตลูกชาย ลูกชายตัวน้อยๆนะ ก็ขออนุญาตจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ